ใส่น้ำแข็งลงไป ฮ่าฮ่ากูลงทุนให้มึงหายเลยบักหำหน่อย
แม่เว้ยกูหนาวมึงเข้าใจบ่กูไม่ได้เป็นไข้
ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้ว
กูเป็นสิว
บ่ต้องห่วงบักหำหน่อยอ้าปากขึ้นมา ยัดเข้าไปในปากมึงอ่ะ เป่าอื่นลงเลยลงเป่าอื่นสวยแรงดีมาก
หนาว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 
ไปแล้ว
กูหนาวมึงเข้าใจบ่
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะอย่าเบาดูกูรำคาญฮะ บัดนี้ก็รอจัก8 ล้านแสนหีฮะโอ้ได้กินแล้ว โอ้
แม่เหี้ย
จะเอาเอ้ยเอาแข็งเรียบร้อยโอ้โหแข็งยังได้หำแข็งกว่าบ่โอ้
กูแข็งแล้วหำกูแข็งพร้อม
เอาละวิธีแก้ไขก็คือเอาไปใส่เตาผิง เสร็จแล้วก็เอามันไปแช่น้ำอ๋อบัดทีนี้ก็แล่นสุดชีวิตเด้อพี่น้องประชาชนนี่ปิดแมงเลยนี่ บัดทีนี้ก็เปิดจัก5 ล้านองศาเดี๋ยวเนี่ยฟังเสียงฮะ
หนาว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 
มึงตายนี่คือนรก
อย่าเพิ่งปิด
จงแห่งเหี่ยวจงแห่งเหี่ยวจงแห่งเหี่ยว
อย่าเพิ่งปิด หนาว
ไป เปิด10,000 ล้าน รอก่อน จะเอาเฮ้ยควนมาใส่วะเฮ้ยเดี๋ยวเปิดเอามือโอ้โหไอ้เหี้ยยมทูดแมว
กูบอกแล้วอย่าเพิ่งปิด
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนโคตรหมาสีเมียมึงเอ้ยจังสิมันต้องจัดการไปผ่าน้ำไม่นี่โอ้โหเต็มไปด้วยเม่นแมวมึงอะ
ไอแอมฮอนแอมฮอนแอมฮอนโอ้ยดิบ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 
ค่อยๆ เฮ้แก้วไปแล้วเขาก็ยังเปิดสวิตช์นี่มันจะยิงปืน
อ้าวแม่มึงเอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวทรมานหลายอ้าวอ้าวอ้าว
ฮ่าฮ่าลองใส่วิธีนี้ดีกว่าโลกน้ำแข็งแข็งขาในตาม
มาเดี๋ยวเตะปากแตกเลย
แม่กูตามกูดิเว้ย กูยังเป็นไข่อยู่หวัดดีจ้า
ว่าดีแรง ฮะ ยังวะเนี่ย เดี๋ยว ฮะ ยังวะเนี่ยแม่นสีผสมอาหารบ่ก่อนนะอาจจะยังนี่โอ้โหกูนึกว่าสิวฮะ น้ำจิ้มอะไรผสมตายกูตายมันหูจักแล้วเอาเด้อนี่ดอกใส่มาลองดู หนึ่งสองสาม ฮะ กูเป็นล่าถึงหรอก โอ้เฮ้ยแม่มึงไงกูศูนย์เดี๋ยวมึงอยู่ใสเดี๋ยวกูหามีโต้ก่อนเสร็จละเสร็จละ โอ้เฮ้ยบ่แม่นมีดแต่มันเป็นดาบซามูไรที่ปาดคอประยุทธ์มาแล้วตาย อยู่ใสบัดเจียเอาจะ เจอแล้วเดี๋ยวมึงตาย
อีหยังอยู่นี่กูเป็นไข้จับกูแม่บ่คุยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ลองจับบักอยู่ เฮ้สิวโอ้แม่นสิวตุ่ม บักสัตว์กูเลยสิติดสิวเฮ้ย เอาเชี่ยโอ้โอ้ติดมือ โอ้ล้างมือล้างมือล้างมือ โอ้ไว้อากาแล้วก็น้ำไว้กา บีบเข้าไปไว้กาไว้กาจัดการ ลูกอีปีทางมึงเอ้ยกูติดไข่จ้ำลูกอีเว้ย